สวัสดีครับ พี่น้องในช่องพระแท้สบายใจวันนี้ก็จะไปแปลกหน่อยนะแต่ผมเห็นว่าอาจจะมีประโยชน์สำหรับบางคนนะครับที่ยังไม่ ได้มี ประสบการณ์ตรงอย่างผมในการใช้ปั๊มน้ำนะครับ และปั๊มน้ำที่มีรุ่นหรือยี่ห้อลักษณะคล้ายๆของผมเนี่ยนะ ท่านมีปัญหาเหมือนของผมเนี่ยที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ย ท่านลองทดลองทำดูแต่ก่อนทำทุกครั้งเนี่ยก็ควรจะปิดสวิตช์ไฟฟ้าหรือระบบไฟฟ้าไม่ควรไปแคะแกะออกนะเพราะว่าเพื่อเกิดความปลอดภัยกรณีที่เราไม่เป็นช่างนะเรามันเกี่ยวกับไปสัมผัสกับน้ำอาจจะเกิดอันตรายได้แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ไม่มีอันตรายแต่เราทำเฉพาะในส่วนที่ผมแนะนำ จะไม่อันตรายก็ได้ทดลองผิดทดลองถูกมาจนแน่ใจว่ามันได้ประโยชน์โดยลักษณะประหยัดไม่ต้องไปซื้อแต่ขยันแก้ไขหน่อยก็เท่านั้นเองส่วนรายละเอียดไปฟังในคลิปครับ เนี่ยครับ ตามหาฟังได้เนี่ยครับ คือ ลักษณะมันจะสะดุดมันจะมี การเต็มของน้ำที่อยู่ใน กระบอกที่ว่านี้นะครับ แล้วก็เนี่ย มันจะเป็นกายภาพแบบนี้ซึ่งเรายังไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ เนี่ยครับ พอเราเปิดตรงนี้นะเนี่ยเปิดตรงนี้ครับเปิดตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่กันนะครับเนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดออกนะครับตอนนี้ผมปิดวาล์วนะครับนะอ๋อต้องปิดวาล์วน้ำก่อนโทษที นี่ปิดวาล์วน้ำตรงนี้ ปิดวาล์วน้ำเพื่อมันน้ำมันจะได้ไม่พุ่งแต่น้ำได้มีพุ่งค่อยๆให้มันเนี่ย น้ำมันจะพุ่งลองดูนะเนี่ยน้ำมันจะไหลมันจะทะลักได้แต่เราปิดวาล์วแล้วมันจบตัวน้ำวิ่งมาในปิดวาล์วแล้วไม่มีปัญหา นะครับวาล์วมีสอง step เดี๋ยวผมรีบๆเปิดเลยเนี่ย นะ ลืมปิดวาล์วตรงนี้นะ ปล่อยไว้ก่อน เนี่ยเราปิดวาล์วตรงนี้จบ หมดละเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ย แล้วเรากระถอกน้ำนี่ให้หมดนะแล้วเอาตัวเนี้ย นะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปกระชอกน้ำให้หมดจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยทำแบบนี้ให้น้ำหมดนะครับเดี๋ยวผมจะไปแกะตรงนี้ให้ดูนะครับอันนี้ต้องไปที่แห้งๆอันนี้ปล่อยไว้อย่างนี้ในการไฟรั่วไฟดูดก็ปิดไว้นะครับเนี่ยปิดไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็มาเปิดใส่ ออกแล้วดึงออกแล้วพอดึงออกพอเกี่ยวได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้เราค่อยๆดึงมาซึ่งถ้าหลายๆอันเนี่ยเราค่อยดึงออกก็ได้ครับแต่เนี่ยผมอยากสาธิตให้ดูแล้วให้เข้าใจในทางปฏิบัติและในทางแก้ไขเนี่ยดึงออกมาปุ๊บ ลูกโป่งจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยลูกโป่งจะเป็นแบบนี้ที่เราใส่ไปซึ่งมันหมดอายุหรือว่ามันอาจจะเสื่อมหรือมันอาจจะซึมออกที่เรามัดปากแล้วเวลาเป่าลูกโป่งแล้วเรามัดแบบนี้เอาลูกโป่งเนี่ยยัดเข้าไปก่อนครับเดี๋ยวกายภาพตอนยัดเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนะหยุดเทปไปก่อนสิ ครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธี สาธิตวิธีการเอาโป่งเข้าก่อน นี่อุปกรณ์สูบนะ เห็นผมไหมมองเห็นไหม นี่อุปกรณ์สูบครับเมื่อเรายัดลูกโป่งเข้าไป ในลูก วัตถุนี้ก่อนนะครับเมื่อยัดไปแล้วมันจะมีปากยื่นมาเราก็เอาอันนี้ บีบ แล้วสูบปริมาณ ลูกโป่งโตประมาณนี้ครับ โตประมาณนี้พอ นะครับคาดคะเนเอาเองเพราะว่าเมื่อเราสูบแล้วเนี่ยลูกโป่งตัวนี้มันอยู่ข้างในเราไม่รู้เพราะว่าต้องเหลือพื้นที่ให้มันมีอากาศข้างใน มันจะทดแทนลูกโป่งตัวนี้คือว่ามันไปทดแทนความเดิมของตัว วัสดุนี่เขาเรียกอะไรผมไม่ทราบนะ มันเขาทำมาครั้งเดียวแล้วพังแล้วเจ๊งเลยก็คือเสียแล้วเครื่องปั๊มเราจะเป็นแบบนั้นสะบัดสะดุดแบบนั้นนะสะบัดสะดุดนอกจากเปลืองไฟเปลืองน้ำแล้วเราใช้น้ำนิดเดียวแต่มันร้องไม่หยุดมันสะดุดไม่อยู่ มาเมื่อมันร้องมันสะดุดแล้วมันจะเกิดปัญหาไอ้ตัวนี้มันเสียข้างในนี่มันเสียทีนี้เราแก้ด้วยการ1ประหยัด2ไม่มีเหตุจำเป็นต้องไปจ่ายพัน นะ3ไม่ต้องพึ่งช่าง นะเอาอย่างนี้ไม่ต้องพึ่งช่าง อันนั้น เคยพึ่งช่างแล้วมาที400 500นะครับแต่แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้ ทีนี้มันก็เลยต้องคิดค้นเองเราก็ไปศึกษาใน YouTube ดังนั้น YouTube นี้คลิปนี้ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งช้อยอีกหนึ่งทางเลือกนะครับดังนั้นคลิปอื่นๆหลายคลิปที่ท่านลงไว้ก็มีประโยชน์แต่สำหรับผมเนี่ยเป็นคลิปอยู่ในช่องพระแท้สบายใจวันนี้เราว่างเว้นจากการส่องพระกันแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในลักษณะแบบนี้แฟนๆที่เข้ามาชมพระ วันนี้ก็จะได้ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปศึกษากันดังนั้น อย่างน้อยๆมันจะอยู่ได้10 วันถึง15 วันถ้าดีโชคดีได้โป่งดีมัดดีนะครับมัดดีมันก็จะไม่มีปัญหาแต่การจะมัดดีไม่มัดดีไอ้ตูดไม้ที่จะนำลูกโป่งเข้าไปในตรงนี้นะครับที่จะนำลูกโป่งเข้าไปในกล่องสุญญากาศพวกนี้ มันจะต้องใส่ไม้แบบนี้ครับใส่ไม้ระยัดเข้าไป นะ ไม้นี่จะต้องไม่คมถ้าคมมันก็จะทำให้ลูกโป่งเนี่ยโป่งนี่เปราะบางอยู่แล้วทราบกันดีถูกไหมถ้ามันมีการแย่ไปแล้วเกิดมีเสี้ยนมีสนิม ไปทิ่มแทงลูกโป่งลูกโป่งนั้นเนี่ยเราเป่าไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันพองหรือไม่พองก็จะเสียประโยชน์เสียโอกาสนะเสียโอกาสในการยัดลูกโป่งเข้าไปเมื่อยัดลูกโป่งได้แล้วมันก็จะใช้หนังยางแบบนี้ครับ หนังยางปกติแล้วนี่แหละ มัดนะคุณจะมัดด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ มัดเหมือนเราเป่าลูกโป่งให้ลูกให้หลานเล่นเนี่ยเป่าเป่าเสร็จคุณจะมัดแบบนี้คว้านปากถุงแบบนี้ก็ได้ครับมัดอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่วิธีมัด ที่คุณเลือกว่ามัดแบบนี้ก็ได้แล้วแต่วิธีมัดที่ว่าคุณคิดว่าเอาอยู่นะแต่ถ้าเมื่อมันเต็มแล้วเมื่อก่อนผมเคย เขี่ยไม่ออกเนี่ยผมจึงไปหาไม้แบบนี้มาเขี่ยไม่ออกเนี่ยมันมี 3-4 ครั้งที่เราไม่สามารถเอาออกได้แต่เราก็สามารถยัดไปได้อีกนะครับแต่เมื่อมันเต็มแล้วมันทำให้ลูกโป่งที่มันจะมีลมแบบนี้ ที่มันคล้ายคลึงกับธรรมชาติความเดิมเขาเนี่ยมันจะต้องมีลมอยู่ประมาณนี้ในนี้ที่ผมอนุมานเอานะครับดังนั้นจริงเท็จประการใดนี่ผมไม่ทราบดังนั้น ท่านใช้วิจารณญาณในการศึกษาและในการจดจำด้วยแต่เรียนเพื่อทราบเอาไว้ตรงนี้ว่ามันไม่อันตรายไม่เกิดไฟดูดไม่เกิดไฟช็อตไม่เกิดไฟรั่วไม่เกิดระเบิด นะเมื่อไม่เกิดไฟรั่วไม่เกิดระเบิดปุ๊บเมื่อเอาตรงนี้เข้าแล้วเนี่ยงั้นกายภาพตรงนี้มันต้องมาสูบทีนี้สูบเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ สาธิตให้ท่านดูเพราะว่ามันยากในการถ่ายทำนะทีนี้ผมจะลองเอาเข้าให้ดูนะและลักษณะเอาเข้าไวๆตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวก็ไม่ชวนชมอีกนะทีนี้อันนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนผมนะเนี่ยแยงไปยังไงครับแยงไปยังไงแล้วใส่ไปเงี้ยจบแล้วดึงไม้เปล่าออกมา ดึงไม้เปล่ามาก็ใช้โป่งเนี่ยนะแล้วจะมีคนช่วยสูบ แล้วก็ไปซื้อสูบแบบนี้หรือสูบที่สูบรถจักรยานก็ได้ สูบมอเตอร์ตอนนี้เราลูกโป่งเข้าไปแล้วตอนสูบผมไม่ได้ให้ดูนะทีนี้เราก็พยายามเอาไม้ยัดแล้วดันเข้าไปเนี่ยดันเข้าไป นะดันเข้าไปแล้วก็เนี่ยครับดันเข้าไป ซึ่งดันเข้าไปแล้วก็ ไม่มีอะไรนะค่อยๆดันนะฮะแล้วไอ้ตรงดันเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้บางทีอยู่ได้ไม่นานมันอาจจะทำให้ แต่ต้องดันให้ลอยเข้าไปเลยนะฮะถ้ามันตึงๆมือนะอย่าเพิ่งปล่อยนะดันเข้าไปด้วยเพราะว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์ที่จะปล่อยมันคารูอยู่อย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรแต่ต้องดันให้มันเลยเข้าไปมันจะมีโพรงอยู่ข้างในอะครับ นะดันเข้าไปเนี่ยให้มันเลยเนี่ยนั่นเลยละเลยเข้าแกนเนี่ยครับเข้าไปได้แล้วนะเข้าไปได้แล้วลูกโป่งนั้นมันจะลอยอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทีนี้เราก็ไปสวม นะเอาเนี่ยไปสวมที่เดิมที่แกะออกมาสวมที่เดิมแล้วก็เปิดสวิตช์เปิดวาล์วก็ใช้น้ำได้ปกติครับก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ใส่เรียบร้อยนะผมรวบรัดนะเพื่อให้เกิดความกระชับเข้าใจเดี๋ยวผมลองเปิดน้ำดูนะ ได้ยินเครื่องร้องไหมครับ เนี่ยเครื่องจะร้องตรงนี้ นะเครื่องมีร้องเนี่ยผมปิดเรียบร้อยนะใส่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองปิดดูนะ ปิดก็หยุดสนิทเห็นไหมมันจะไม่สะบัด มันจะหยุดร้องแล้วและอายุการใช้งานก็หยุดประมาณ7 ถึง 15 18 วันถ้าฟุกๆอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าฟุกๆเนี่ยมันจะได้ถึง เดือนเลยก็มีที่ผมเคยทดลองดูนะถ้าได้ลูกโป่งดีๆแล้วมัดดีๆทำถูกวิธีก็จะได้นั่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยดีเสมอมาแล้วก็แบ่งปันกันไว้ลองไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ